สามสิบ นาทีต่อไปนี้ True Insider Weekend จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคนดังที่มีเรื่องเด็ดประเด็นร้อนมากมาย จนคุณผู้ชมต้องหยุดกิจกรรมต่างๆ และฟัง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ True Insider Weekend นะฮะทอล์กกันกับแขกรับเชิญสุดพิเศษที่นี่แบบสุด Inside กับผมและแอนจี้ครับ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะแขกรับเชิญของเรานะคะเป็นผู้ชายค่ะพี่พุทธ
อืม
พี่เชษฐ์มาบัฟฟาโล
แน่นอนนะฮะคนคนนี้รู้จักแน่นอน
รู้จักใช่ไหมคะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็เคยติดตามฟังงานเพลงในยุค เก้าสิบ ของเมืองไทยมาบ้างเนี่ยต้อง
ค่ะ
เอ่อรู้จักแน่นอนนะครับสำหรับวง Smile Buffalo นะฮะหนึ่งในวง Alternative Rock ที่เรียกว่าอยู่แถวหน้ากันเลยทีเดียวนะฮะในช่วงนั้น
ใช่
แต่ว่าระยะหลังพี่เขาหายไปนะ
ใช่หายไปไหนช่วงหน้าเราต้องมาพูดคุยกันเนาะ
อืม เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันครับกับ
ใช่
สิบ กว่าปีของเขาที่หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงเขาไปทำอะไร อดใจรอสักครู่เดียวใน True Insider Weekend ครับ
เลิกพูดได้ไหม ว่าฉันดีเกินไป
อย่างที่เราได้เกริ่นเอาไว้เมื่อช่วงแรกนะครับว่าวันนี้เราจะมีโอกาสได้มาพูดคุยนะฮะกับศิลปินเกษตรอินทรีย์นะฮะพี่เชษฐ์ Smile Buffalo สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับลีโอพุทธครับสวัสดีแองจี้ครับผมครับสวัสดีท่านครับ
มานั่งอยู่ตรงนี้แล้ว นี่
หายไปนานมาก
อ่า
ไปไหนคะ
ก็ สิบกว่าปีที่ไปอยู่กับธรรมชาติ
ครับ ฮะ
แล้วก็ไปอยู่กับการที่ปลูกป่าเอง
อืม
แล้วก็ทำนาแล้วก็ปลูกข้าวเอง
อืม
ซึ่ง มีอยู่ช่วงหนึ่งงดเล่นดนตรีไปช่วงหนึ่ง
อืม
ครับตอนตอนนี้คือกลับมาเล่นแต่
เดี๋ยวนะพี่ช่วงช่วงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงนะช่วงนั้นที่ที่เหมือนกับว่าเป็นจุดที่ทำให้พี่แบบเฮ้ยเบื่อแล้วขอไปต่างจังหวัดเนี่ยมันคืออะไรพี่ที่บอกว่าหยุดเล่นดนตรีเลย
อ่าฮะแต่ช่วง ครับ อ่าฮะ ตอนตอนตอนออกอัลบั้มชุดแรกที่ที่มีชื่อเสียงตอนนั้นก็คือ
อ่า
Smile Flow ตอนนั้นอายุยี่สิบสอง
ครับ
ยี่สิบสองออกปีสามแปด แล้วพอมันอิ่มตัวพอแบบมันอยู่กับชีวิตที่แบบทำตัวเหมือน ผ่านความเลิศหรูอะไรมาหมดในในระยะหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วก็ เกินตัวไประยะหนึ่งแล้วก็ เขาเรียกหมกมุ่นอยู่กับแสงสีเสียงกับกิเลสในด้านของทรัพย์สินอะไรต่างๆมันมันจะเป็นช่วงหนึ่ง
อืม พี่พี่พูดเหมือนพี่เป็นคนเข้าไปหาธรรมะอะไรอย่างนี้เลยป่ะ
คือตอนนั้นอ่ามาล้มเหลวก่อนที่จะกลับไปอยู่งั้น
ครับ
ผมล้มเหลวในเรื่องของการที่ว่าผมเปิดโรงเรียน
ครับ
โรงเรียนแล้วเจ๊งเปิดไปหลายล้าน
อื
<laughs> แล้วก็มันเจ๊ง
ม
เจ๊ง
เจ๊งเสร็จปุ๊บทีนี้เลิกกับแฟนด้วยอ่าเลิกกับแฟนเสร็จปุ๊บ
อ๋อ
แล้วก็ บังเอิญที่แม่ป่วยหนักแม่ป่วยหนักคือว่าผ่าตัดแบบขั้นสุดท้ายเลย ไอ ซี ยู ที่ว่าจะไม่รอดด้วย
ครับ
พี่ก็เลยรีบกลับไปรู้รู้ปุ๊บแต่กลับไปทันพาแม่ไปย้ายโรงพยาบาลนะเสร็จแล้วปุ๊บก็มาเจอ
อืม
อ่าไปบนว่าขอให้แม่ฟื้นถ้าแม่ฟื้นจะบวชอีก แล้วก็จะ อ่าบนขายบนพ่อโสธรขายโรงเรียนให้ได้ซะ แล้วก็ได้ทุกอย่างหมดเลยแล้วแม่ก็ฟื้นด้วยก็เลยกลับมาต้องมาอยู่กับแม่เยี่ยมแม่อยู่ที่โรงพยาบาลอ่ะหกเดือนกับครึ่งปีอ่ะ
อืม
ย้ายโรงพยาบาลสองหนก็คืออยู่ระยะเวลาหกปีก็เลยมาเกิดเห็นเกิดแก่เจ็บตายข้างเตียงเห็นทุกวันเห็นเดี๋ยวเตียงนู้นตายในนี้ตาย
อ๋อ
ชีวิตเราก็เลยคิดว่าเราก็เดี๋ยวก็ตายแล้วตายไปเราเอาอะไรไม่ได้แล้วเราคิดในใจว่า อ่าก็เลยมาอยู่แบบเขาเรียกว่าอยู่แบบเอาเอาธรรมะมาควบคุมตัวเองไม่ให้แบบไปหลงระเริงในเรื่องของกิเลสอะไรเยอะแยะละ
ครับ
เอาธรรมะมาบวกกับที่เราสร้างธรรมชาติขึ้นมาก็คือปลูกป่าปลูกอะไรมาทุก
ช่วงนั้นใช้เวลาว่างปลูกป่าด้วย
ใช่ครับอยู่กับแม่แล้วก็มามาทำพื้นที่ที่อยู่ใกล้แม่ที่ว่าอ่าปลูกป่าผมปลูกป่าไปผมก็เหนื่อยมากนะแต่ก่อนมันไม่มีต้นไม้เลยตอนนี้จนต้นไม้โตมากจนอยู่แบบร่มเย็นเป็นสุขหมดเลยเราอยู่ธรรมธรรมชาติแล้วทีนี้ให้ชีวิตเราตัวเราทุกอย่างให้เข้าใจของคำว่าธรรมดา
อืม
ธรรมดาคือเราเกิดแก่เจ็บตายทุกอย่างมันเป็นธรรมดาทุกอย่างมันเคยคนมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดาหมด
ค่ะ
ก็เลยว่า ก็เลยเป็นสโลแกนที่ไว้ในใจก็คือธรรมะธรรมชาติธรรมดาที่ชอบที่สุดนะแต่ไม่ใช่เป็นคนธรรมะธรรมโมนะ
อืม
กำลังจะ
อ
ขนาดนั้น
บอกว่าตอนนั้นที่มีเงินเนี่ยไม่มีความสุขเหรอคะ
ืม
ตอนนั้นมีเงินสุขคนละแบบครับสุขบนความทุกข์ครับสมัยก่อนเนี่ยตอนนั้นผมจะใช้ใช้ชีวิตไม่เป็นเลยแล้วระเบียบของชีวิตไม่เป็น แต่ตอนนี้มันสุขมันสุขเกินคำว่าร่ำรวยมันมันสุขแท้จริง
อืม
เงินมันไม่จำเป็นสำหรับเราละ มันรู้ว่าตายไปอะไรไม่ได้เราจะต้องไปอยู่อะไรที่ใหญ่ๆอยู่บ้านที่ ทุกวันที่นอนมุ้งนะ เอาจริงๆนอนมุ้งแบบสบายเลยอยู่เป็นเป็นสุขมากไอ้ความสุขตรงเนี้ยมันสุขแท้จริงคือหมายความว่า เราพอเพียงแล้วเราจึงเพียงพอมีจากรายได้ต่างๆในสวนในป่าของเราแล้วก็ในข้าวนาข้าวเป็นเงิน พอเราพอเพียงเราจึงแบ่งปัน
อืม
ตอนนี้ทุกวันนี้สละตนแล้วก็คือว่าอ่ามีเงินเท่าไหร่ก็ไปทำประโยชน์สังคมหมดเลย
อืม
จะเอาเรื่องอะไรบ้างมีหมดครบ
อ
เป็นเพราะว่าเรามีป่ามีที่เราปลูก
ืม
ครับ
ข้าวปลูกผักปลูกพอเรามากินเรา
อยากกินอะไรเราปลูกนั้นกินถูกถูกครับ
ใช่
คือพื้นฐานพี่เขามีที่อยู่แล้วด้วยใช่
โดยที่ไม่ต้อง ใช่
ใช่ครับใช่ครับเป็นคน
ไหม พี่เป็นคนที่นั่น
ใช่ครับ
คือปัจจุบันนี้ทำนาอยู่ที่ไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมบางท่านอาจจะไม่รู้
ใช่
ตำบลหนองขยาดนะครับอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
ครับ อ๋อใกล้ๆนี่เอง
อยู่ติดวัดหนองขยาดแล้วใช้ชีวิตแบบแบบ เป็นสุขใจสุขกายแล้วการที่เราไปทำบุญทำทานกันตลอดเนี่ยอย่างประเภทแบบงบหลวงไม่มีอะไรตรงนี้จะสร้างอนามัยจะถมที่อนามัยลง
ช่วยเลย
ช่วยครับผม ขาดอะไรล่ะก็ช่วยครับแล้วก็อย่างเช่น
อืม
จัดคอนเสิร์ตใหญ่ล่าสุดนี่คือ ผู้จัดได้ล้านกว่าบาทเนี่ยเขาก็ไปมอบถวายทุนเกล้าถวายพระเทพสร้างโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
โอ้แจ๋วเลย
โอ้ดีก็ทำ
แล้วก็สร้างวัดอะไรเป็นเป็นอย่างนี้หมดละชีวิต
เรียกได้ว่าเป็นเศรษฐกรเต็มตัว
เต็ม
นี่
ได้ไหมคะ
ตัวครับ
นี่แน่นอน
โอ
นะฮะ
นะฮะแล้วก็มี
้
นี่
ผลิตผลนะฮะที่ออกมาจากเม็ดเหงื่อของพี่เอง
ถูกต้องครับ
พี่ลงมือปลูกเองเลยด้วย
อยากรู้ว่าความความห่วงใย
เกี่ยวเอง
ของพี่เนี่ยขนาดไหนเนี่ยนับเมล็ดข้าวในถุงนี้เลยโอ้โห
ฮะ โอ้โหพี่
นับเม็ดเลยเหรอ
พี่เลี่ยนไหมอ่ะพี่พี่พูด
โอ้ โห
พี่ว่างมากเลยเหรอ
เอียนเลย
พี่
ทำไมเดี๋ยว
พี่ว่างมากเลยเหรอ
โอ้โห
เดี๋ยวเวนชี่สังเกตไหมบนถุง
มันลิเกมากเลยไง
บนถุงเนี่ยไม่มีโลโก้ทำไมพี่ไม่ลงทุนหน่อย
มันลิเกมากอ่ะ เดี๋ยวก่อนเคยทำมาหมดแล้วแต่ก่อนผมทำโลโก้เลยติดติดโป๊ะตาควายยิ้ม
เหรอ อ่า
สุดท้ายก็จะมีท่านอื่นๆทำตาควายยิ้มแต่เราไม่หวงหรอกไม่ไม่เกี่ยวหรอกเพราะผมไม่ได้จดทะเบียน
อ่าอ่าอ่า ครับ
เขาก็ไปใช้กันตาควายยิ้มก็มีแถวภาคอีสานอะไรก็มีแล้วก็เยอะแยะภาคเหนือก็จะมี
อืม อ
อะไรเงี้ยื
ม
มี อะไรเงี้ยแต่ไม่หวงลิขสิทธิ์อ่าเขาก็เอาไปใช้
ก็คือบอกตรงนี้เลยว่าทำไปเถอะ
<coughs> ครับไม่เป็นไรครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วพี่เชษก็เลยเลือกวิธีที่เซ็นเลยดีกว่า
ก็เลยเลี่ยงมาที่ว่าของแท้ที่เพราะข้าวผมเนี่ยปลอดสารพิษแล้วก็ดูจะเห็นเต็มเม็ดเต็มหน่วยหมดพอเต็มเม็ดเนี่ยคือก็เรื่องก็จะมีเปราะข้าวเราจะเป็นยางข้าวพอเราหุงมาเนี่ยปุ๊บจะเป็นยางข้าวแล้วเราจะกินน่ะมันจะมีคุณค่าทางประโยชน์ทางเป็นยาเลยแล้วก็ไปไปให้สถานนักสุนัขจรจัด
อ่า
ก็หลายร้อยโลพระพุทธบาทน้ำพุสามร้อยโล
ครับ อื
แล้วก็
ม
สถานเลี้ยงสุนัขจรจัดเนี่ยจัดมินิคอนเสิร์ตที่บ้านผมที่สวนที่ป่าเนี่ย คนมาจากไกลๆมาทั่วหมดเลยมาจากทาง Facebook ผมอะแล้วก็
อืม
ได้เงินเท่าไหร่ก็ไปมอบให้กับทางสถานเลี้ยงสุนัขจรจัดอ่าจริง
โอ้ยแจ๋วเลยแจ๋วเลย นะ
นี่ข้าวเรียกว่าอะไรคะ
อ่าข้าวอะไรพี่
ๆอันนี้คือข้าวหอมนิลปลอดสารพิษนะครับ
อืม
ข้าวหอมดิน
คือจะทำเกษตรอินทรีย์แล้วจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีอะไรทั้งสิ้นจะใช้มูลสัตว์จะใช้แบบพวกอ่าอ่าไถกบให้หญ้ามันเน่าไปเป็นปุ๋ยอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็
อืม
จะประหยัดปุ๋ยด้วย
มีประมาณกี่ไร่อะคะ
ไรซ์เบอร์รี่ทำไปแปดไร่ครับ
โอ
แล้วก็มีหอมนิลทำหลายสิบไร่มากเลยเพราะว่า
้
หอมนิลเนี่ยตอนนี้ของผมมันขาดตลาดมีเท่าไหร่ก็ไม่พอ
อืม
เพราะว่าไรซ์เบอร์รี่อ่ะมันตอนนี้คือ
คนหันมาปลูกกันเยอะ
คนมาปลูกกันเยอะทั่วไปหมดแล้วหอมนิลผมเลยขาดตลาด
ครับ
ตอนแรกหอมนิลผมว่ายังขายยากกว่าไรซ์เบอร์รี่เลย
อืม เหรอฮะเพราะว่าคนไม่รู้จักเหรอฮะหรือยังไง
แต่ตอนนี้กับ ครับแต่ก่อนผมเริ่มต้นในแถวบ้านผมว่าผมทำมานานแล้วนะไม่ได้ทำแบบเทรนคนทำนานะ คือผมทำมาหลายหลายปีมากแล้วแต่เริ่มทำหอมนิลแถวนั้นอ่ะคนก็งงว่าไอ้มันข้าวอะไรว่าใครจะกินอะไรมันแล้วมีประโยชน์อะไร
อืม
ตอนหลังๆก็มารู้ประโยชน์
มันเหมือนไข่ข้าวไหม้เลยนะคะ
ใช่ใช่
ไม่เหมือนไปไป
ใช่
หาซื้อได้ที่ไหนคะ
อะอย่างนี้ถ้าเกิดท่านที่อยู่ไกลๆเนี่ย
อืม
ซื้อได้ที่ Facebook ผมใช้ชื่อว่าวรเชษฐ์เอมเปีย
อืม
ภาษาไทยนะครับอ่า inbox มากล่องข้อความผมแต่ท่านที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยส่วนใหญ่หรือว่าไม่ไม่ยากลำบากมารับข้าวผมไปขายก็ได้
อ๋อ อ
เพราะส่วนใหญ่ก็จะมารับืข้าวผมเต็มไปหมดเลย
ม
ที่ของคุณคุณเชษฐ์นี่คือมีมีปลูกอะไรบ้างคะนอกจาก
ครับ
นอกจากข้าว
อ่า
ข้าวแล้ว
อ่านอกจากข้าวแล้วใช่ไหมครับหอมนิลกับไรซ์เบอร์รี่แล้วก็จะมีอ่าสวนผสม
ค่ะ
นอกจากป่าไม้นะป่าไม้ผมจะเป็นพยุงประดู่ชิงชันกันเกาสักทองไม้ดังๆนั้นหมดเลย
ไม้หายากนะ
ไม้หายากหมดเลยแล้วก็ห้ามตัดด้วยเพราะต่อไปเป็นมรดกของแผ่นดินไป
ครับ
แล้วก็ส่วนไม้ผลเราต้องมีเพราะเราค้าขายต้องต้องมีในการเลี้ยงชีพเราด้วยดำรง
อ
ครับ
ชีพื
ม
ก็เช่นกล้วยกล้วยแน่นอนอยู่แล้วมะม่วง
อืม
มะพร้าว แล้วก็ผักสวนครัวผักสวนครัวคือเราจะต้องกินตลอดต้มยำต้มแกงก็ต้องมีพริกต้องมีข่าตะไคร้อะไรต่างใบมะกรูดต้องมีครบหมด
พี่เลี้ยงสัตว์ด้วยไหม
เลี้ยงแต่ว่าคือเขามาปล่อยนะหมาแมวเต็มไปหมดที่บ้านคนมาปล่อยก็เลี้ยงไว้
อ๋อ
เลี้ยง
หมด
อ๋อไม่ไม่ใช่ไก่หมูวัว
หมดอืม
แต่แต่ไม่ต้องมาปล่อยเพิ่มนะครับ
อะไรอย่างนั้น
เล่าอย่างเดียวไม่พอนะคะต้องไปดูภาพค่ะไปดู วี ที อาร์กันเลยค่ะ
นี่ เชื่อ
เล่าอย่างเดียวไม่พอนะคะต้องไปดูภาพค่ะไปดู วี ที อาร์กันเลยค่ะ
นี่ อืม
เขียวขจี
โหเขียวมาก
อ๋อนี่ไปช่วง ช่วงหน้าฝน ช่วงหน้าฝน
นี่ นี่เป็นป่าที่พี่เชษฐ์ปลูกเอาไว้ใช่ไหมฮะบางส่วนหรือเปล่า
ปลูกปลูกนี่เนี่ยฝนตกเห็นไหม
โอ้โหเพลินอ่ะโอ้โห
อันนี้นี่นี่ขนามเนี่ยที่พุทธเนี่ยเดี๋ยววันไหนเชิญพุทธไป
ต้องไปดิต้องขอไปนอนสักคืนนะ
ไป พุทธไปตรงเนี้ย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 
นี่น่าจะทำโฮมสเตย์ได้เลยนะเนี่ย
โอ้ย
ใช่ถ้าเกิดทำโฮมสเตย์ก็ได้บรรยากาศได้อันนี้อันนี้ตรงนี้แปลงนี้ผมจำได้แปดไร่
เนอะ
โอ้โห
มันจะมีบางแปลงสิบบางทีก็สิบกว่าไร่อันนี้
มันเขียวมากเลยเนอะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อันนี้ไรซ์เบอร์รี่นะครับ
โอ้เหรอฮะอืม
ครับผม อ่าอันนี้เป็นสวนไอ้นี่ละเป็นอีกป่าหนึ่งอันนี้เป็น
สวนป่า
อันนี้หน้าบ้านผม หน้าบ้านผมจะเป็นงี้
โอ้โหพี่เชษฐ์
แล้วเพื่อน
ครับผม
พี่มีชีวิตที่น่าอิจฉา
เพื่อนพี่
จริงๆ
จริงๆเลยนะ
มาก
นี่โอ้โหจริงๆพี่พุทธพูดถูกเลยจริงๆอันนี้คือบ้านผมสมถะบ้านก็แค่เล็กๆแต่เป็นสองชั้นนะ
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ เอ้ยน่าอยู่ออก
นี่นี่มุ้ง่มุ้งเอาแมวไปลุมเต็มไปหมดแล้ว
นี
อ๋อนี่มันอยู่กับแมว
ใช่แมวแต่ว่าคือ
คือแมวที่คนเอามาปล่อยไว้ป่ะฮะ
เขาจะไป แต่เขาจะมีระเบียงเขาล้อมรอบบ้านล้อมรอบห้องพี่
อ่า อ๋อก็เดินไปเดินมาอยู่เป็นองครักษ์
เขา ครับผมก็จะเดินแต่ว่าเวลาถ้าเปิดบ้านเขาก็ไปลุยในห้องเขาตรวจสอบเป็นบริการเราไม่ให้ตัวอะไรไปยุ่ง
อื ม โอ้โห
มันก็ดีนะน่ารักดีเนอะ
เจ๋งจริงเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ยพี่พี่อยู่อย่างงี้พี่ไม่เหงาเหรอพูดถึงอ่ะ
ไม่เหงาไม่เหงาเพราะว่าเราเองเนี่ย อ่าคล้ายๆว่ามันชินมันคือว่ามันมีความสุขมันไม่เบื่อ
ครับ
แล้วเล่นดนตรีไหมคะอยู่
โอ้ สัตว์ทั้งนั้น เล่นดนตรีเล่นอยู่ครับขอบคุณมากที่ถามคำนี้เองจี้
อ่า อ่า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 
เออ
เองจี้ถามคำนี้ดีมากเลยเพราะหลายๆคนนึกว่าไม่ได้เล่นดนตรีอยู่
นึกว่า
ครับ
แล้ว
ยกเลิกไปเลยแบบยกสายไปเลย
ครับก็คือเล่นอยู่ตลอดแล้วก็เพิ่งจัดคอนเสิร์ตใหญ่อะไรเงี้ยที่โรงละครแห่งชาติก็มาเล่น
อืม
แล้วก็ คอนเสิร์ตทั่วไปอย่างอย่างงานใหญ่ๆในภาคตะวันออกอย่างไบวีก็งานระดับชาติเนี้ยก็จะมี
อืม
เชษฐ์สมาฟโลเล่นด้วยแล้วก็จะมี
อื ม
งานอย่างงานจัดเลี้ยงบริษัทต่างๆที่แต่ เพ <coughs> ราะอยู่เมืองชลจะมีอมตะนครเยอะ
อ๋ออ๋อ
มีโรงงานเยอะก็จ้างผมทั้งนั้นแหละ
อ๋
อ๋อ
ได้ครับจะได้ตรงนั้น
อกินรวบภาคตะวันออก
ใช่
พี่เชษที่สงสัยนะพี่เชษพอพอไปอยู่อย่างนั้น
นะ
สมัยคือเราเป็นเป็นแนวร็อกแนวแนว
ครับ
alternative อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
พอไปอยู่อย่างนั้นเนี่ยแนวเพลงของเราจะเปลี่ยนไปไหมคะ
มีมีอยู่อัลบั้มผมทำมาทำมาขายเพื่อไอ้นี่นะทำมาขายเพื่อเอาไปไปทำบุญอ่ะผมทำลูกทุ่งมาเพลงเนี่ย
โอ
อ่า
เอาจ้ริงๆเคยทำลูกทุ่งมาเพลงชุดหนึ่งชุดหนึ่งเลย
แต่คุณผู้ชมบางท่าน
ว่า
โห
อาจจะไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเห็นพี่เชษฐ์เนี่ยตีกลองเก่งขนาดนี้จริงๆแล้วพี่เขาเล่นดนตรีไทยมาก่อนแล้วก็เล่นได้ทุกชิ้นด้วยนะครับ
อ่าเล่นดนตรีไทย
เอาจริงเหรอ
โอ้เป่าขลุ่ยอย่างนี้เลย
แต่ว่าแต่ว่า
พริ้วมากเลย
เป็นหลายชิ้นแต่ไม่ดนตรีไทยอ่ะไม่ตอนนี้ไม่ได้ไปจับแต่คุยอ่ะได้ตลอดคุยนี่ถือว่า
อืมอืม
คือเรียนมาเหรอคะหรือว่าเรา
พอได้ คือพ่อเป็นครูสอนดนตรีเขาจะสอนทุกประเภทเลยดนตรีไทยนี่คือเขาฉมังมากเลย
อ๋อ
อื
แล้วก็เป็นลูกศิษย์แบบแบบ
ม
พวกระดับศิลปินแห่งชาติงั้นเขาทางเขาดีมากพ่อเขา
อื
ทางเขาสุดยอดเลย
ม
พี่เชษทำไมถึงเลือกทำเศรษฐกิจพอเพียงคะ
เป็นสิ่งที่ดีมากที่ถามคำนี้อีก ใครที่ใช้คำนี้คือถ้าเชื่อในหลวงท่านนะทุกคนไม่จะไม่มีความลำบาก
ครับ
ทุกคนรู้จักว่าอ่าเราเนี่ย การที่เราอยู่กินอยู่ใช้พอเพียงอะไรต่างมันจะเพียงพอมันจะเหลือมันอะไรต่างแล้วจะไปสู่ความ ที่เราเป็นสุขมากๆเพราะว่า ถ้าเราไปทำอะไรที่เราเกินตัว
เกินตัว
เราทำอะไรที่ไม่มีสติไม่มีความคิด เราทำให้ตายยังไงก็
ไม่พอ
ไม่รู้จัก ใช่ครับไม่รู้จักพอทันทีถ้าทำอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย พอเราพอเพียงเมื่อไหร่เนี่ยเราเพียงพอเราพอเพียงปุ๊บเราแบ่งปันได้แล้วเรามีการแบ่งปันคือเป็นคนที่มีพร้อมแล้ว อ่าอันนี้คือสุดยอดเลยถ้าท่านใดทำแบบนี้นะจะไม่มีความทุกข์เลยจะไม่จะมีแต่ความสุขแล้วก็ครอบครัวท่านจะเป็นสุขแล้วก็จะอยู่ดีกินดีหมดเลย
อืม น่าลองอ่ะ
รับรองได้ว่าผมมาสิบกว่าปีมาเนี่ยรู้เลย
ผมเชื่อนะครับว่าคุณผู้ชมในปัจจุบันนี้นะที่หลายๆท่านอาจจะอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่เนี่ยเคยมีความคิดที่อาจจะอยากแยกตัวออกไปจากเมืองนะครับแล้วก็ไปทำการเกษตรแบบนี้บ้างเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าทำให้เป็นทำให้ถูกต้องเนี่ยรายได้มันไม่ใช่
อืม ครับ โอ้โหไม่น้อยเลยฮะ
น้อยๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้พี่เชษฐ์เนี่ยแนะนำนิดหนึ่งนะครับว่าถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมอยากจะไปเริ่มต้นทำนาบ้างเนี่ยควรจะเริ่มจากขนาดแค่ไหนเริ่มยังไง
ใช่ครับ ครับ คือ เราทำแค่อย่างแรกจะทำอะไรต่างผมอยากจะไม่ให้ผิดพลาดนะผมเคยก่อนที่จะสำเร็จในชีวิตตรงเนี้ยผมผิดพลาดมาเยอะ
ฮะ
ค่ะ
ในการทำนาด้วยนะทำการเกษตรเพราะว่าทำเกินตัวสองคือเราไม่ได้เรียนรู้ก่อน
อืม
ไม่มีอะไรง่าย แต่ก็ไม่มีอะไรยากด้วย
อืม
ถ้าเรารู้ทุกอย่างไม่ไม่ยากเลยเราต้องมีแหล่งน้ำของเราก่อนขั้นแรกต้องมีบ่อหนึ่งลูกที่พอใช้
แปลว่าคือคืออาจจะต้องเริ่มต้นจากไร่สองไร่
อืมต้องมีบอกอืม
ถูกต้องครับ
ฝึกทำไปก่อนนะครับ
จริงครับถ้าจ้างทำทุกอย่างเจ๊งดังนั้นเราทำแต่ละครั้งมันต้องแบบศึกษาว่าเฮ้ยเราจะต้องปุ๋ยถึงหมักไว้ถึง
อ่า อืม
อะไรต่างแล้วก็ น้ำเราต้องมีถึงปุ๊บถ้าเราได้ผลผลิตเยอะเนี่ยเราต่อยอดไปเยอะอย่างอื่นเราทำเราเล่นลูกเล่นอย่างอื่นไปอีกเล่นลูกเล่นไปอื่นโดยที่เอากำไรตรงนี้ไปทำพอเล่นลูกเล่นอื่นปุ๊บ นี่มันก็จะเป็นผลผลิตตามมาเดี๋ยวเมื่อกี้เก็บมะม่วงเข่งหนึ่งเจ็ดร้อยบาทวันหนึ่งเก็บกี่เข่งมาเยอะเงินเยอะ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 ปุ๊บต่อยอดอีกอ่ะเราขยายอะไรอีกอะทำอย่างอื่นมะกรูดต้องใช้มะกรูดนี่อ่าตอนหน้าแล้งมะนาวเงี้ยอะไรเงี้ยเราก็ต้องเสริมเข้าไปอีกมันก็มีกินมีใช้มีขายแพงๆนั่นเลย
โอ้
โอ้แต่มะนาวมันลูกแพงมากเลยนะ
แพงมากพี่
ใช่
ทำไมอะคะ
ช่วงหน้าร้อนนี่เนี่ยโอ้
โอ้ไปเ
โอ
โห้
รื่องจังเรื่องพี่ไปซื้อแล้วมันเข็ดไงไปซื้อก็ปุ๊บไปถามว่ามะนาวลูกไหลเขาบอกสิบห้าบาทตายแล้ววางก็อายจะ
โอ้
อ่า
วางก็อายก็ซื้อมาเลยมาปลูกเองทีนี้เลยมะนาวเยอะเลยกิน
อืม
สบายเลยมะม่วงลูกไปไปถามก็สามสิบห้าบาทตายแล้วทีนี้เลยมาปลูกเองเต็มไปหมดเลย
เห็นไหมต้องมีแล้วแหละพี่
อืม
เออไม่ได้เลย
พุธ
แสดงว่าต้องทำแบบผสมผสานแบบ
ใช
ผสมผสานครับ
เนี้ยก่ระจายความเสี่ยง
ส่วนผสม
อ่า
ส่วนผสมนะครับจะมีกินหมุนเวียนตลอด ถ้าเกิดคุณบางคนอ่ะมีที่ไร่หนึ่งไปคิดว่าทำนาทั้งหมดไร่เพื่อจะได้ข้าวเยอะผิดเลยครับ
อืม
ทำนาน้อยๆนี่แหละแต่มีอย่างอื่นกินมีให้ครบ
ใช่ มีพริก
อื
ทุกอย่าง
ขายพริกมะกรูด
ม
จริง
มะนาวอะไรเงี้ย
แล้วพอขายข้าวสมมติคนมีไร่หนึ่งกับอีกคนมีไร่อีกคนทำผสมอีกคนไร่หนึ่งอ่ะมีข้าวอย่างเดียวกว่าข้าวจะออกรวงตรงนั้นกว่าจะได้กินอ่ะรอทำอะไรตรงนั้น
อืม ไอ้ระหว่างรอก็เอาเงินไปซื้อเขากิน
เออจริงๆ
อ่ามันมีเงินออกไง
แล้วขายข้าวได้ตรงนั้นปุ๊บก็หมดแล้วเงินต้องไปจ่ายค่าไอ้นู่นไอ้นี่
อ๋อ
อ่าจริง
ค่าปุ๋ย
มันต้อง
จริง
ค่าไถค่าอะไร
อ๋ออ
จืริง
ม
หรือว่าแต่อีกคนหนึ่งอ่ะทำทุกอย่างมีกินหมดเลยเหลือไปขายเหลือไปขายมีตังกินอยู่ในในไร่หนึ่งเนี่ยอ๋อ
สบายเลยอ่ะ
แล้วก็มีขายมีตังสะพัดมีเงิน
สบาย
เออ
ตลอด
ต้องมีต้องอืม
เออ
น่าอิจฉา
ไปเปลี่ยนอิจฉาใช่
น่าอิจฉามากเลยจริงๆนะ
น่าสนุกเนาะ
เออมันเป็นชีวิตที่เป็นชีวิตที่เหมือนกับ
มันสนุกมาก มันตื่นเต้นตลอด
อ่ะทุกคนเนี่ยผมว่ายังไงก็ตามนะฮะถึงแม้ว่าจะอยู่ในเมืองใหญ่ยังไงเนี่ยมันก็ต้องใฝ่หาธรรมชาติอะ
เออฮะ ครับ จริงครับ
ใช่
นะเป็นมนุษย์เนี่ยมันยังไงวันหนึ่งมันก็ต้อง
คนต้อง
ถูก
เดินกลับไป
ธรรมชาติอยู่แล้วจริงฮะธรรมชาติจริง
เออเพียงแต่ว่าเราอาจจะแบบเกิดมาในสถานที่แบบเนี้ยแล้วมันไม่รู้จักว่ามันควรจะเริ่มต้นยังไง
ๆอือ
ค่ะ
อืออืออือ
อะไรแบบเนี้ย บางทีก็อาจจะแบบต้องศึกษาจากรุ่นพี่อย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ามีคุณผู้ชมเขาสนใจเนี่ยเขาอยากจะไปหาไปเยี่ยมที่บ้านเนี่ยพี่ยินดีไหม
ครับ อ่า ไปที่วัดหนองขยาดเลยถามบ้านเชษหรือไปมันจะมีร้านค้าแถวหนองขยาดเต็มไปหมดเลยถามว่าบ้านเชษอยู่ตรง
ครับ ครับ ครับ
บ้านเชสมาบัฟฟาโลนะคะ
ไหนครับ ใช่ครับก็จะรู้เลยฮะ
อ๋อไปดูได้
ถึงจะเลย
ไม่ยากไปพนัสดูได้ครับดูได้ครับแล้วก็ตอนนี้ก็ก็มาดูกันเยอะบางที่ก็เชิญไปเป็นวิทยากรเยอะมากตอนนี้รู้ไหมว่าข้าวผมเนี่ยคือมีบริษัทส่งออก
ไปศึกษางาน
มา support เลยนะครับ
คือมารับถึงหน้า
มารับคือเมื่อวานก็มาจากเชียงใหม่มาดูข้าวผมแล้วก็ผมรวบรวมกับพวกเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดกับทางสหกรณ์ทั่วประเทศไทยรวบรวมไปแล้วมีใบรับรองให้เขาเข้าไปตรวจสอบข้าวปั๊บ
ค่ะ
ว่าเป็นอินทรีย์จริงไหมใช่ไหมฮะอ่า
แล้วก็ ใช่ครับเขาสั่งเดือนหนึ่งเป็นแสนตันแต่ผมไม่มีปัญญาบอกว่าห้าหมื่นตันได้ไหม
ทำไม่ทัน
ชีวิตต่างจากเมื่อก่อนยังไงบ้างคะดีหรือไม่ดียังไงบ้างคะ
ครับ ตอนนี้คือผมสรุปนะอันนั้นก็ดีอันเก่าที่ผมเป็นเชสไวโลกครั้งแรกตรงนั้น อันนั้นก็ดีแต่ว่ามันคือเราอะ มันเป็นโลกแห่งความอ่ะมีชื่อเสียงมีมีเงินอะไรเงี้ยมันทำให้เราบางทีมันหน้ามืดตามัวแบบอยากได้อะไรก็กิเลสซื้ออยากได้อะไรก็ซื้อซื้อไม่มีสติไม่มีสมอง แล้วก็สุดท้ายก็ ทิ้งขว้างไม่มีค่าอะไรเลย สิ่งที่มันเป็นเงินที่เสียไป
ครับ
อ่ะถึงบอกว่าตอนนี้ทำอะไร
คืนกลับให้สังคม
มีเงินเยอะใช่ครับบริจาคทำบุญแล้วก็เดี๋ยวจะไปช่วยอีกโรงเรียนเขาเทปูนที่ว่าเขาน้ำแฉะมันเยอะอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวตกลงละเดี๋ยวจัดมินิคอนเสิร์ตที่บ้านอีกแล้วก็ทำให้เขา
จัด
เจ๋งเนอะ
สิ้นเดือนนี้ทำอีกครับ
จัดมินิคอนเสิร์ตนี่ใครไปดูคะ
เออ
มินิคอนเสิร์ต <coughs> รู้ไหมว่า แดนไกล <coughs> แล้วคนที่มาเนี่ยคือประเภทนี้นะไฮโซอย่างนี้งั้นเลยนะที่มาบ้านพี่ คือพวกที่มาบางทีขับเบนซ์มา
ก็มากางเต็นท์น่ะ
ครับผมมาขับเบนซ์มาเนี่ย
โอ้ย
ขับเบนซ์มาขับรถหรูๆมาเนี่ยมาขวาดมาขวาดโคนต้นไม้พี่ให้พี่เพื่อจะช่วยทำมินิคอนเสิร์ต
เออ
แล้วมีกลุ่มเสบียงบุญอีกกลุ่มเสบียงบุญคือแฟนคลับพี่ออสน่ารักมากขอบคุณมากเลย
ครับ
เขาน่ารักเขาไฮโซมากแต่เขามาขวาดถูเช็ดแบบอะไรที่บ้านผมที่ว่าอะไรมันขาดเหลืออะไรเงี้ย
ช่วยงาน คือเขาก็เห็นว่าเราทำประโยชน์ให้กับสังคมเขาก็อยากจะมาร่วมมาช่วย
ใช่ครับ แล้วเขาก็มาร่วมบุญแล้วคนมาทั่วประเทศจริงๆจัดมินิคอนเสิร์ตนี่คือยังไงมีโต๊ะกี่โต๊ะก็เต็มหมด
อ
แล้ว
ประชาสัมพันธ์ยังไงคะ
ืม
ที่ Facebook ผม
อ๋อ
อย่างเดียวเลยครับผมโพสต์ไปก็คือเขาจะรู้กันคือผมโพสต์ไปปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะแจ้งมาแล้วเข้ามากี่คนกี่คนกี่คนคนนี้จองนะสี่ท่านคนนี้ห้าท่านคนนี้
เดี๋ยวก็รู้กัน แล้วให้นอนแล้วอยู่กันยังไงนอนยังไงพี่หรือให้ไปหาที่พักเอาเอง
พวกเขามาเขากลับสิครับ
อ๋อ
เขามาไกลแต่เขาจะมี จะมีแถวนั้นจะมีโรงแรมพักผ่อนจะมีแบบว่า
ก็คือดูเสร็จก็ไปนอน
โรงแรมไม่แพงแถวย่านนั้นผมไอ้ที่ไปในเมืองเข้าเมืองเข้าเมืองจากบ้านผมก็แค่ห้าหกเจ็ดโลเองเจ็ดกิโลเอง
ฮะ อย่างนี้แปลว่าคนที่นั่นก็รักพี่แย่ดิสร้างรายได้ให้เขาอีก
อืม ใช่ ใช่ครับแล้วก็
เป็นผู้นำชุมชนเบาๆเหมือนกันนะเนี่ยพี่เชษฐ์เนี่ยใช่ไหมฮะ
โหขอบคุณ
โหรัก
เพราะไป
ครับ
เลยนะ
รวมข้าวใช่ไหมฮะสร้างชีวิตที่ดีให้กับเกษตรแถวนั้น
เออ
ครับผมครับแล้วก็
นะแล้วก็ดึงเงินจากที่อื่นเข้ามาด้วย
เดิน
อ่าที่อื่นมาเนี่ยเขาจะไม่เรื่องมากเขาจะไม่รบกวนเราเพราะเขารู้ว่าไอ้ที่ผมว่าพี่นอนผมก็มีนอนเฉพาะห้องนอนผมอย่างเดียว
ครับ อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวพอฤดูหนาวเนี่ยเขาก็จะมาพักแรมกลางเต็นท์กัน
โอ้ยดีน่า
เจ๋งอ่ะ
อ่ามีกีตาร์ตัวเป่าขลุ่ยมี
จะเจ๋งเออ
percussion เล่นแล้วเขาก็
เออ
เออ
ก่อกองไฟเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือไม่แล้วก็ดูหิ่งห้อยหิ่งห้อยเยอะๆมากชมหิ่งห้อยเพลิดเพลินเลย
เออ
โอ
แล้วแล้วพี่ทำยังไงเวลาพี่แบบหนาวหนาวแล้วไม่มีใครอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ย
้
นาน
เนี่ย
คือ
นะ
ถามนิดนึงดิ
อย่างเงี้ย เนี่ย
พี่อยู่ไง
ถามซะ
แน่
คือคือเหมือน
อ้อมค้อมเลยถามตรงๆก็ได้
คือเหมือนแบบชีวิตพี่เนี่ยมัน
ถามเชิงเนี่ยแม่เชิงแล้วไงล่ะ
<laughs> ชีวิตพี่มันดีหมดเลยนึกออกไหมงานก็ดีมีความสุขแล้วที่ทางดีต้นมงต้นไม้อาหารการกินสมบูรณ์
เชิง โอ้โห ดูเขาดูเขา อ้าว โอเครับทราบ
ก็มินิคอนเสิร์ตไงพี่
อ่าอ่าอ่า
แล้วเมื่อไหร่มีเมีย
อย่างนี้ คือชีวิตอ่ะเคยมีมาแล้วแล้วก็เลิกลากันไปแล้ว
ครับ
ตอนนี้คือสละตนแล้วไม่มีไม่มีจะไม่มีลูกแต่มีน้องคนหนึ่งที่ว่าเราเปรียบเทียบกันว่าเขาเป็นเหมือนท้องฟ้าสีฟ้าเราเป็นเงาใต้ฟ้าซึ่งเขาจะคอยเตือนสติว่าอ่ะอย่าไปไอ้นี่นะอย่าไปเที่ยวแบบอ่า
อืม
เอาอะไรต่างที่ว่าเรามีมากแล้วเนี่ยให้รู้จักว่าแบ่งปันไปเงี้ยตลอดไปอย่ามาเพื่อตัวเองเขาจะเตือนตลอดอย่ามาปรนเปรอเราผมก็ดีมีคนคอยเตือนสติ
อืม
จะทำอะไรต่างบางทีจะแต่งรถอะไรก็ไม่แต่งอะไรเงี้ย ฮะก็ไม่
อืม
อ๋อก็มีก็มีก็มีคนรู้
เหมือนกับเป็นคนรู้ใจ
ใช่
ใจ
คือว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีไลน์มีอะไรคุยกันอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีกำลังใจจากพี่ๆเพื่อนๆหรือว่ากลุ่มแฟนคลับที่บางทีเวียนกันมาบางทีนัดว่าวันไหนถ้าผมอยู่บ้านเงี้ยเขาจะนัดมาทำปาร์ตี้กันทำอะไรกินกันเล่นๆเงี้ยตำส้มตำอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ครับ อืม
อืมแจ๋ว
ฮะก็ก็สนุกสนานกัน
อยากจะให้พี่เชษฐ์พูดอะไรถึงงานชิ้นใหม่ของ Smile Buffalo หน่อยจะมีหรือเปล่าแฟนๆก็อาจจะถามถึงอยู่
ครับ
ใช่
คือ
นะ
ชิ้นใหม่ของ Smile Follow มีแน่นอนนะครับกำลังทำกันอยู่แล้วก็เชษ
ฮะ
Smile Follow ก็มีแน่นอนนะครับ
อื
แล้วก็สิ่งต่างๆตรงเนี้ยจะออกมาไล่ๆกันเลย
ม ครับ
จะออกมาไล่ๆกันเลยของผมก็เริ่มจะเริ่มจะเกือบเกือบถ่ายมิวสิกวิดีโอละเริ่มเริ่มละแล้วก็
อืมอืม
อ่าเป็นคนที่ อ่า ทำสองประเภทแต่แบ่ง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 เวลาได้แต่ว่าไอ้ที่ที่บอกเมื่อกี้ที่ว่างานแสดงที่ว่าที่ยาวๆไม่ได้เพราะว่าผมเลี้ยงหมาแมวเยอะภารกิจมันต้องดูแลชีวิตเขาหลายชีวิต
ครับ <laughs> มีลูกน้องลูก
จริงๆ
มีลูกน้อง
ใช่ไปไหน
น้องเยอะ
เยอะ
ไกลไม่ได้ไปไหนนานๆไม่ได้แต่ไปวันสองวันไอ้อย่างเงี้ยไอ้เวลาไปคอนเสิร์ตเงี้ยไม่เป็นไร
<laughs> สำหรับวันนี้นะฮะก็ได้พูดคุยกับพี่เชษฐ์ไปเสียดายจริงๆเลยนะกำลังสนุกเลยแต่ว่า
ค่ะ สนุก
ครับ
เวลาของรายการของเรามันจำกัดจริงๆอะนะ
ใช
ผมต้อง
แต่ก็แล้วก็
่
ต้องขอขอบคุณมากเลยที่ให้
ฟังแล้วก็
ขอบคุณ
เกียรติ
พี่
ค่ะ
ผมที่ว่ามา
โอ้
โอ้
มา
ย
ยขอบคุณมากเลยค่ะ
เรียกให้มาในรายการนะครับขอบพระคุณมากๆเลย
รู้สึกชื่นใจมากแล้วก็ดีใจแทน
ชื่นใจแปลก
ขอบพระคุณมากๆเลยครับ
พี่ด้วยที่แบบมีชีวิตที่ดีจริงๆนะฮะ
ใช่
ผมยินดีนะว่างๆไปเยี่ยมชมไปเที่ยวกัน
เหมือนกันเลย
ครับ
ไปไปเฮฮาไปเหมือนว่าไปดูแบบความเป็นธรรมชาติครับผมครับ
อ่า
ใช่
ครับ
ไว้เราจะไปนะเราจะไป
ไปนะ
ครับ
รับพลัง
ไป
ผมครับ
ตรงนั้นนะฮะวันนี้คุณผู้ชมเองนะครับก็คงจะได้รับแรงบันดาลใจจากผู้ชายคนนี้นะฮะซึ่งวัน
ครับ
ค่ะ
หนึ่งเนี่ยอาจจะเคยฟู่ฟ้านะครับแล้วก็ฉูดฉาดอยู่ในแวดวงสังคมแต่ว่า
ครับผมครับ ครับผมใช่ครับ
วันหนึ่งเขาหันหลังให้กับสิ่งเหล่านั้นแล้วก็ไปพอใจกับสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นความพอเพียงนะฮะซึ่งก็น่าอิจฉามากๆในมุม
อือฮึ อือฮึ
มากเลยเดี๋ยวจะต้องไปหุงกินละ
นึงนะ จริงๆนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะฮะก็
ได้ครับ
หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้เนาะ
ค่ะ
สำหรับรายการ True Insider นะครับจะติดตามความเคลื่อนไหวของพี่เชษฐ์ก็ทาง Facebook ได้เลยใช่ไหมฮะ
ขอบพระคุณครับ
นะ
ความสุขไม่ได้ต้องไปแสวงหาไกลๆครับความสุขแท้จริงมันอยู่ที่ใจของเราเท่านั้นครับนี่
นี่
ลิเกมาอีกแล้ว
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เชษฐ์มากเลยนะครับ
ครับขอบพระคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับแล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมด้วยนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ